คืออันนี้ใช้ Samsung A16 ถ่ายเนาะ ทีนี้ก็คือว่า ลองสลับไปเป็นกล้องหน้าแล้วมันใกล้มากก็เลยคิดว่า ใช้กล้องหลัง ครับ เย้เฮ้เย้เฮ้ เออ อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ย ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก Kawisuk เชี่ย ขอโทษครับ คำหยาบมาเต็มเลย เชี่ย ใจกูตกใจ โอ้โห ทำกันได้ <laughs> สนุกครับ ตรงนี้คือ ดูดีครับ <laughs> ดูดี ลมลื่น เข้าใจ ดูดิ อันนี้เขาเรียกดอกอะไร ทางนี้เรียกหางนกยูง ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ ไปครับ <laughs> โอ้ Do you see me? Do you looking good? Do you looking guy? เราต้องระวังมือถือเรานะครับ น้องลิง อาจ่อเจี๊ยกเจี๊ยก <sighs> ดีครับ เดินไป เดินแล้วเดินเดินเดิน <laughs> โต๊ะกระจายหมดเลย คือเมื่อกี้เราแบบหดหู่มาก แต่ตอนนี้เราก็ เอาบางอย่างมาไว้ในป่าครับ ความเศร้า ความเครียด ความที่ เนาะ นั่นแหละ ทุกคนน่าจะ รู้กัน สดชื่นครับ สูดเข้าไปเต็มครับ อึดจ้าอึดจ้า อะไรที่ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัย สิ่งต่างๆนะครับ เดินป่าครับ <laughs> เดินป่าตัวอะไร ตัวอะไรทุกคนเห็นไหม ในกล้องเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้ใกล้มาก Feeling good like I good เดี๋ยวเราไปหัวหินนะครับ คือเขามีงาน กาแฟนะครับทุกคน สนุกครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ อุทยาน อะไรต่างๆนะครับ ผมขอพูดเลยนะ ตรงนี้นะ ขยะพลาสติกนะ ห้ามนะครับ ตามทางยังมีอีกนะ แต่ว่า คือบางอันมันอยู่ลึกเข้าไป เรา ไม่กล้าเข้าไปเก็บ อันนี้คือเก็บได้ครับ ห้ามนะครับ นี่ ผลพวงของความไร้มารยาทครับทุกคน อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครจะได้ไหม นั่น นี่อะไรครับ มองเห็นนะครับ นี่ ทุกคนดูนี่ ความอัปยศอดสูของ วงการ ท่องเที่ยวครับ เดินมาทั้งที เก็บหน่อยละกัน เช็ดเก้ สักนิดก็ยังดีครับ Not plastic ถึงแม้เราจะเอาขวดพลาสติกเข้ามาครับ แต่เราจะ ไม่ทิ้งในป่าครับ อุ้ยเชี่ยไงล่ะ ไม่ได้ปิดฝา รดน้ำไปทีนึง โอเค นี่ เต็มเลยครับ มันบ่แม่นสิ่งที่ดีเด้อพี่น้อง ถ้าหากเจ้าเคย นี่แค่นิดเดียวเอง ทางเข้า ถังขยะ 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 นี่ครับ อันนี้เขาเขียนว่าขยะย่อยสลายได้ แล้ว ถังขยะอยู่ไหนครับ